สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆครับในการถอยเข้าซองนะครับซึ่งการถอยเข้าซองวันนี้เป็นการถอยเข้าซองระยะประชิดนะครับ ตีวงเลี้ยวแคบนะครับพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวมันแคบดังนั้นการตีวงเลี้ยวก็จะมีพื้นที่น้อยหน่อยนะครับแต่ว่าการถอยเข้าซองนะครับก็จะใช้เทคนิคสองขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือการกะระยะและขั้นตอนที่สองก็คือการหมุนพวงมาลัยครับซึ่งนะครับสองขั้นตอนนี้นะครับในการถอยเข้าซองก็จะมีเทคนิคในการ กะระยะแล้วก็การหมุนพวงมาลัยนะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ อ่ะนะครับสำหรับการเลี้ยวเข้าซองที่มี พื้นที่ในการตีวงเลี้ยวแคบนะครับฝั่งซ้ายมือนะนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆจะสามารถนะครับตีวงเลี้ยวได้ที่มีพื้นที่แคบแต่ก็ยังตีมีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวได้เราจะใช้เทคนิคนี้ครับในการตีวงเลี้ยวนะเทคนิคนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะเวลาเจอสถานการณ์ที่ พื้นที่ในการตีวงเลี้ยวมันแคบนะครับแล้วก็มีเราต้องถอยหลังเข้าซองนะครับวิธีการถอยหลังนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทริคคร่าวๆก็คือว่าเราจะขับรถนะครับให้เลยซองที่เราไปนะครับถ้ามีรถจอดอยู่ให้ตัวเราตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของเขาเมื่อตรงปุ๊บหมุนขวาให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้รถเคลื่อนที่ช้าๆครับแล้วเราจะถอยโค้งออกไปปุ๊บเราจะเดินหน้าโค้งออกไปแล้วเราจะถอยเข้าซองแล้วก็อีกหนึ่งทริคต่อมาคือเมื่อเราโค้งไปปุ๊บเราหมุนพวงมาลัยซ้ายได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องถอยตรงนะครับเป็นยังไงไปดูกันครับ เดินหน้าชิดฝั่งซ้ายมาก่อนนะนะครับเดินหน้าชิดฝั่งซ้ายมาก่อนนะครับแล้ว ให้ตัวเรานะครับผ่านซองมานะครับเมื่อผ่านซองมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ตัวเรานะครับตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของเขานะครับอ่าตรงปุ๊บนะครับหมุนขวาให้ไวครับ hand over hand เลยนะหมุนขวาให้ไวปุ๊บแล้วเดินหน้ามาพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวมันแคบครับนะครับแล้วคือรถตรงครับ คือรถตรงเสร็จแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ทีนี้โดยปกติผมก็จะให้ถอยหลังมาปุ๊บถอยมาตรงๆก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยใช่ไหมครับแต่ทีนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามีพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวออกไปทางขวาแคบเราก็จะใช้เทคนิคนี้ครับโดยการหมุนพวงมาลัยซ้ายได้เลยนะหมุนแล้วถอยด้วยครับหมุนเลยครับหมุนโค้งๆหมุนไวๆเลยครับหมุนจนเสร็จเลยครับแล้วถอยมาครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังดูกล้องมองหลังด้วยนะครับว่าเส้นสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณแถวกลางซองไหมนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายค้างไว้เลยนะครับค้างไว้แล้วถอยมาครับเมื่อถอยมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่า ตัวถังของเราขนานกับด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาไหมถ้าขนานปุ๊บคือล้อตรงครับ คือรถตรงปุ๊บแล้วถอยมาตรงๆนะครับมีการจัดทรงบ้างเล็กน้อยเพื่อให้รถอยู่ในซองนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราถอยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บอ่ะเราก็จอดได้เลยปุ๊บนะครับ วิธีการจอดเหมือนเดิมครับกระจกมองข้างตรงกับคันด้านข้างนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเอาทั้งถ้าสองฝั่งมันพร้อมกันก็โอเคหรือเราก็ดูนะครับว่าท้ายรถเรานะครับถอยมาปุ๊บนะครับ ทับลูกหนอนหรือยังนะครับถ้าทับลูกหนอนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราจอดเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็ลงไปทำธุระได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านนอกครับว่าเมื่อถอยเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ขออนุญาตนะครับใส่แมสก่อนนะ อ่ะขออนุญาตนะครับใส่แมสก่อนนะครับ อ่ะไปดูด้านนอกกันครับ ไปครับ อ่ะนะครับเมื่อเราถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะอยู่ในซองอยู่ประมาณนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีเสาอยู่เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะเวลามองกระจกมองข้างนะครับดูมาปุ๊บให้มีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับเสาด้วยนะไม่ใช่ว่าพอเราดูขนาน กับรถด้านข้างแล้วเราไม่ได้ดูเสานะครับต้องดูเสาด้วยนะ เราดูด้านข้างเพื่อให้เรารู้ว่าด้านข้างเราเนี่ยขนาน แล้วก็ดูด้านหลังด้วยนะครับตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังด้วยนะนะครับฝั่งขวามือนะครับ ประมาณนี้นะครับฝั่งขวามือ ก็มีระยะห่างประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูได้ซองมันจะแคบหน่อยมันก็จะเปิดประตูได้ฝั่งละคันนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วตรงนี้เมื่อกี้ผมถอยมาใช่ไหมผมให้กระจกมองข้างมันเท่ากับคันข้างๆใช่ไหมครับทีนี้ตัวท้ายรถเนี่ยมันก็จะคร่อมลูกหนอนประมาณนึงนิดนึงได้อยู่นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจเพื่อนๆเตรียมปากกาจดไว้เลยนะครับอ่ะเตรียมปากกาแล้วนะนะครับวิธีการนะครับซองอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือเราเดินหน้ามาตามปกติถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถคล่องแล้วก็ชิดฝั่งซ้ายก็ได้นะชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดมันก็จะเป็นการดีเพราะว่าพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวฝั่งขวามันแคบนะครับอ่าสำหรับการเดินหน้ามาปุ๊บเราเดินผ่านซองมานะครับเดินผ่านซองที่เราจะเข้ามาปุ๊บแล้วก็สังเกตนะครับให้ตัวเรานะตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของรถที่จอดอยู่นะครับ ฝั่งขวาปุ๊บเมื่อเราถึงไฟหน้าปุ๊บนะครับ เอาคร่าวๆนะไม่ต้องตรงเป๊ะเวอร์ก็ได้ครับ ให้เราอยู่แถวๆบริเวณไฟหน้าฝั่งขวาของเขาเมื่อถึงปุ๊บหมุนขวาให้หมดครับ เราหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับปุ๊บ เดินหน้าไปเราก็ดูด้านหน้าว่าด้านหน้าเนี่ยมีรถที่จอดอยู่หรือว่าสิ่งของที่จอดอยู่ด้านหน้าเราเนี่ย เราเข้าไปใกล้มากพอไหมเอาเอาใกล้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ก็ดูแล้วกันกะระยะเอาประมาณหนึ่งนะครับว่า แค่นี้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วนะครับเมื่อนะครับด้านหน้าใกล้ระยะที่เราต้องการแล้วนะครับคือล้อตรงปุ๊บ คือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บนะครับแล้วหมุนซ้ายหมดเลยครับ เราไม่ต้องสนใจนะเราไม่สนใจว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมันจะมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะโดยปกติแล้วในการตีระยะ ตีวงเลี้ยวนะครับเพื่อเลี้ยวออกทางขวาเนี่ยนะครับพื้นที่ในการตีวงเลี้ยวมันแคบ มันก็จะทำให้นะครับ ด้านฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมีระยะห่าง มีระยะห่างเลยครับผมบอกเลยว่ามีระยะห่างมากๆครับดังนั้นเมื่อเราเดินหน้าไปด้านหน้าเสร็จแล้วปุ๊บเราหมุนซ้ายถอยหลังเข้าซองได้เลยนะนะครับเมื่อ ถอยหลังหมุนซ้ายปุ๊บ เมื่อหมุนซ้ายแล้วถอยหลังพร้อมๆกันนะพร้อมๆกันแล้วโค้งเข้ามาครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับดูว่าตัวถังรถเราเฮ้ยรถที่จอดอยู่กับตัวถังรถเรามีระยะห่างคงที่ไหมโค้งมาครับเราจะเริ่มเห็นด้านข้างฝั่งซ้ายนะนะครับเมื่อโค้งเข้ามาปุ๊บเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเราเห็นตัวถังด้านข้างฝั่งขวาของเขาไหมและมีระยะห่างพอประมาณให้รถเข้าไปได้ไหมนะครับเมื่อถอยโค้งเข้ามาปุ๊บนะครับโค้งเข้ามาโค้งเข้ามานะครับพวงมาลัยหมุนสุดค้างไว้นะครับค้างไว้นะครับแล้วรอจังหวะเลยครับรอจังหวะให้ด้านข้างฝั่งซ้ายขนานด้านข้างฝั่งขวาขนาน เราอย่าดูด้านข้างฝั่งเดียวต้องดูทั้งสองฝั่งนะ ถ้าดูด้านข้างฝั่งซ้ายเสร็จแล้วก็ต้องดูฝั่งขวาด้วยฝั่งซ้ายขนานฝั่งขวาขนานปุ๊บเมื่อไหร่นะครับคือล้อตรงครับแล้วถอยมาตรงๆครับ เมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับวิธีการหยุดรถวิธีการจอดเราจะจอดเมื่อไหร่เหมือนเดิมเลยครับเทคนิคผมครับคือกระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยเท่ากับคันด้านข้างเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้หรือจะทั้งสองฝั่งก็ได้หรือจะดูที่กล้องมองหลังก็ได้ครับว่าด้านหลังท้ายเราเนี่ย วิ่งเข้าไปคร่อมลูกหนอนไหมนะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการถอยเข้าซองนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ บางลานจอดรถบางที่จอดก็จะมีเสาด้วยดังนั้นเพื่อนๆเมื่อดูกระจกมองข้างเสร็จแล้วว่าเราขนานกับด้านข้างเราขนานด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเสร็จแล้วเราอย่าลืมนะดูด้านหลังด้วยว่าดูจาก กระจกมองหลังว่า มันมีเสาด้วยไหมถ้ามีเสาก็ต้องระวังด้วยนะว่าท้ายเราไฟท้ายเราอาจจะไปชนเสาด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆตรงจุดนี้ไปด้วยนะไม่ใช่ว่าอ้าวพี่ตั้มครับ ผมเลือกเอาด้านท้ายคร่อมลูกหนอนดีกว่าครับผมถนัดแบบนี้ถอยมาปุ๊บดูอย่างเดียว ดูกระจกมองข้างด้วยนะว่ามันมีเสามีอะไรไหมนะครับไม่ใช่ว่าดูแค่กล้องมองหลังพอกล้องมองหลังถอยคร่อมลูกหนอนปุ๊บ ไฟท้ายไปชนเสาเป๊ะแตกนี่อันนี้ก็ไม่ได้นะก็ต้องระวังด้วยนะครับจุดตรงจุดนี้มือใหม่นะครับมักจะพลาดนะแล้วก็ถอยไปชนเสาตลอดเลยก็ฝากเพื่อนๆระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วแม่ครับพี่ตั้มครับชอบมากๆเลยนะครับตรงจุดนี้คนที่เขาขับรถเป็นเขาก็ทำแบบนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นะครับอ่าใช่ครับถ้า คนที่เขาขับเป็นแล้วขับคล่องแล้วเขาใช้วิธีนี้กันเลยครับ รวดเร็วกระชับฉับไวเดินหน้าปุ๊บถอยหลังปั๊บโค้งเข้าได้เลยหมุนพวงมาลัยเลย ไม่ต้องรอให้ถอยมาตรงๆ แล้วหมุนพวงมาลัยนะครับ มันจะช้านะครับ คนที่เขาขับเป็นเขาก็จะใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ลองนำไปฝึกดูครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองนะนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการถอยเข้าซอง ซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะเป็นการถอยเข้าซองโดยที่พื้นที่ในการตีวงเลี้ยวมีพื้นที่แคบนะครับมีรถจอดขวางอยู่มีสิ่งกีดขวางจอดอยู่นะครับมีรถเข็นจอดอยู่นะครับ หรือ เทคนิคแบบนี้ เพื่อนๆที่ขับรถเป็นแล้ว ที่ขับรถได้คล่องแล้วก็จะใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน เพราะว่าการตีวงเลี้ยวมัน ระยะมันกระชั้นชิดนะครับ การถอยเข้าซองก็ได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับถอยถอยเดินหน้าปุ๊บถอยปั๊บเข้าซองได้เลยอ่ามันก็จะทำให้ถอยเข้าซองได้อย่างรวดเร็วคนที่รอเขาก็ไม่ต้องรอเก้อนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สับสนนะครับไม่เข้าใจตรงส่วนไหน อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าแนะนำอะไรยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่ะแบบนี้นะครับหน้าปกแบบนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะผมทำไว้สำหรับเพื่อนๆใหม่คนไหนที่ยังขับรถไม่คล่องคนไหนที่ยังถอยเข้าซองได้ไม่มั่นใจ คนไหนที่อยากรู้เทคนิคในการขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับผมมีเทคนิคนะครับผมมีคลิปลับให้ดูทุกวันนะครับอ่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจจอยเข้ามาได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในหน้า Facebook นะครับแล้วก็กดปุ่มนะครับเข้าร่วมนะครับหรือว่ากดปุ่มจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ